เจอครั้งแรกก็น่าจะเป็นดาวองไปเรียนกวดวิชาเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ไม่ได้คุยอะไรก็เห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนมาก็เจอกันแค่นั้น
เหมือนตอนนั้นเราเจอกัน น้อยมากเลยรู้จักกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลยอะมาเจอกันอีกทีอะเหรอก็ร้านแพนดานัสไง
ไปกินข้าวพอดีมีเพื่อนมาทำธุระที่ออฟฟิศแล้วก็เย็นวันนั้นเขาก็ชวนเราไปกินข้าว ก็เลยได้มีโอกาสไปเจอปอก็จากจุดเริ่มต้นวันนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าการถอยรถ พอดีเราจอดรถใกล้กัน เขา ทิ่มเข้ามาข้างหน้าเราจอดข้างหลังปรากฏว่าตอนที่เขาถอยรถออกเนี่ย มันก็เลย สะกิดข้างหน้าเราไปหน่อยนึง จากวันนั้นก็เลยได้แบบแลกเบอร์ บี บี แล้วก็เลยมีโอกาสแชทคุยกันมากขึ้นค่อยๆทำความรู้จักกัน
โอ้ยขอโทษนะที่วันนั้นน่ะเขาแอบเฉี่ยวรถอ้วนแต่จริงๆอะถ้าไม่มีวันนั้นอะเราก็คงไม่รู้จักกันใช่ไหมล่ะ คำข้อความแรกเหรอ สงสัยคงถามว่าเมื่อคืนเป็นไงมั้งกลับบ้านโดยปลอดภัยหรือเปล่าอารมณ์นั้น ก็น่ารักดีนะแอบเป็นห่วงเราด้วย
ว่าทั้งหัวใจ ฉันมีเธอ
ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ได้รู้จักกันก็ น่าจะสามปีกว่าๆเกือบๆสี่ปีแล้วน่ารักทุกวันน่ารักเหมือนเดิม
คือพี่โตเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากเป็นมายังไงก็ยังเป็นมาอย่างนั้นจนถึงบัดนาว แต่ take care ยังไงก็ยังเป็นแบบนี้แหละจนถึงปัจจุบันก็ทุกเรื่องนะตั้งแต่ขับรถไปส่งที่ทำงานหรือบางทีไม่สบายก็มารับไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับฉันตลอดไป
ก็เป็นคนจริงใจเป็นคน ตรงๆมีอะไรคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นซึ่งนิสัยส่วนตัวผมก็ค่อนข้างคล้ายกันเราคุยกันก็จะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราสบายใจเราพูดได้เต็มที่เราก็เหมือนคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันมากกว่า
เธอวันหนึ่งเธอไม่สบาย ในวันที่เธ
โอ้ยบ่อยเยอะเลยเรื่องโก้นี่บางทีก็ชอบคิดอะไรแปลกๆคิดอะไรตลกตลกคนเดียว ทำท่าอะไรขำๆบ้องๆ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของเขาเพราะว่าการที่เขา เป็นตัวของตัวเอง เอ่อยิ้มสนุกสนานก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขไปด้วย
รู้ดีว่าทั้งหัวใจ ฉันมีเธอ
โหอย่าเลยพี่โตเองก็ใช่เล่นเถอะบอกงั้นตอนนั้นให้จองตั๋วหนังจ้า บอกว่าเอ้ย ซาวแท็กใช่ปะเข้าไปปุ๊บภาษาไทยมาเลยงงไม่ใช่ครั้งเดียวนะครั้งที่สองก็ยังเป็นเหมือนเดิมสรุปแล้วการจองตั๋วหนังนี่ไม่สามารถให้เจ๊เขาทำได้จริง
ทุกสิ่งที่ฉันนั้นเป็นอยู่ และอยากจะขอ ให้เธอ
อืม
อยู่กับฉันตลอดไป
อธิบายยาก แต่ว่า บางทีพอเรา เจอใครสักคนหนึ่งที่ เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ตลอดเวลา เวลาที่มีเขาอยู่ใกล้ๆ ปอคือผู้หญิงคนนั้นครับ
ก็ขอบคุณที่ ทำให้มีวันนี้ อย่าเลยเดี๋ยวร้องไห้ ก็ขอบคุณนะที่รักเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วเขาก็สัญญาว่าจะรัก แล้วก็ดูแลไปตลอดชั่วชีวิตเหมือนกัน
ก็ขอบคุณ ที่ วันนี้ คอยดูแลกันมายังไง ก็ยังดูแลกันมาอย่างนั้น แล้วก็ หวังว่าจะได้ดูแลกันอย่างนี้ตลอดไป ครับ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอย ขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้ แค่ เวลา หนึ่ง บางอย่างเปลี่ยนไป แค่ นาที หนึ่ง โอ้ ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลา ไว้ ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้